มีผู้คนมากมายที่คุณเห็นในทุกวัน แต่คุณกลับไม่เคยเห็นพวกเขาเลย พวกเขาไม่ได้นั่งรถเข็น ไม่ได้มีป้ายสัญลักษณ์ความพิการที่ชัดเจน พวกเขาดูปกติ แต่ร่างกายของพวกเขากำลังต่อสู้อยู่ทุกวัน พวกเขาถูกเรียกว่า ผู้พิการโปร่งใส คือผู้ที่มีความพิการจริง แต่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และด้วยเหตุนี้ จึงไม่ได้รับการนับรวมเบี้ยยังชีพที่ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตค่าเช่าที่ไม่ครอบคลุมค่าห้องพักระบบราชการที่ซับซ้อน ไม่สิ้นสุด เมื่อรัฐมองไม่เห็นความช่วยเหลือก็ไม่สามารถเข้าถึงได้แล้วทางเลือกของพวกเขาคืออะไร อาหารหรือยา ค่าเช่าหรือค่าทำความร้อน สุขภาพหรือที่พักพิง นี่ไม่ใช่ความขี้เกียจ นี่ไม่ใช่การแกล้งทำ และแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ทางเลือก ผู้พิการโปร่งใสหลายพันคนกำลังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เรดาร์ แต่พวกเขากำลังใกล้จะถึงจุดพังทลายเต็มที ความพิการอาจมองไม่เห็นแต่ความยากลำบากนั้นมองเห็นได้ชัดเจนถึงเวลาแล้วที่เราต้องมองเห็นตระหนัก และเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง จงแบ่งปันจงพูด เพราะความเงียบนั้นคือสิ่งที่ทำให้เราโปร่งใส